บ้านสวยสุดหรูเหมือนอยู่ในเทพนิยาย
ใครชอบบ้าน mood tone สว่าง
หลังนี้ตอบโจทย์สุดๆอลังการที่สุดที่คุณคู่ควร
ค่ะ
อสังหาปังปังกับปรางวันนี้เราอยู่กันที่ Masterpiece กรุงเทพกรีฑาศรีนครินทร์กับบ้านที่พื้นที่ใช้สอยมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร มีพื้นที่สวนทางด้านหน้าและด้านข้างพื้นที่
ใน
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวาหลังนี้จอดรถได้ถึง
และ
แปด คันค่ะบอกเลยว่าทั้งภายนอกและภายในเหมือนเทพนิยายมากๆ
ค่ะ
หลังนี้ ไปเข้าไปดูกันค่ะกระซิบนะคะ
ค่ะ
หลังนี้ราคาดีงามมากๆค่ะ เพราะว่าเขา fully furnished กระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
แบบหิ้ว
ทั้งขายแล้วก็ให้เช่านะคะสำหรับหลังนี้จะมีทั้งหมด
ค่ะ
สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำแต่งแบบจัดเต็มค่ะ Interior Design เขาเลิศมากค่ะหลังนี้กลางบ้านจะมี
และ ค่ะ ในส่วนตรง
Double Volume ซึ่งเป็น Dining Area ตรงนี้นะคะ และห้องนี้ค่ะเป็นห้องนอนชั้นล่างมีห้องน้ำในตัวให้อารมณ์แบบ
ที่มี
cozy สุดๆ
และ
โซนที่ปรางชอบที่สุดในบ้านหลังนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะความอลังการของ
ค่ะ
Double Volume แล้วก็ลิงก์ไป Island ตรงความครัวที่มีกระจกกั้นแบบ
และนี้
Fairy Tale ให้ทุกคนทำอาหารอย่างมีความสุขพร้อมเสิร์ฟ
L
ไปกันต่อค่ะกับชั้นบนหลังนี้มี
ค่ะ บ้านหลัง
สอง ชั้นนะคะ ชั้นบนจะมี สาม ห้องนอนค่ะแค่มุมขึ้นบันไดมาก็มี
ค่ะ
chandelier รอต้อนรับมาต่อกันค่ะกับปีกขวา
แล้ว
ห้องแรกห้องนี้คือห้อง
ขวา
Master Bedroom ที่เข้าไปแล้วให้ความรู้สึกแบบสบายตามากประมาณว่าหลับฝันดีแน่นอน
ประ
และความอลังของห้องแต่งตัวตรงนี้ ลิงก์มากับ bathroom ที่มี bathtub แบบจากุซี่เป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆนะคะในส่วนของชั้น
และ
สอง เขาก็จะมีระเบียงทางเดินที่สวยแบบนี้ค่ะ อลังการมากก็จะมี
และ
space ตรงนี้นะคะ ที่ทุกคนในครอบครัวสามารถใช้เวลาร่วมกันได้ หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ก็จะมองเห็น
ค่ะ
chandelier ที่สวยมากๆ อยู่จุดตรงนี้ มาต่อกันอีกห้องนอนหนึ่งค่ะซึ่งห้องนี้นะคะเขามีการตกแต่งไว้แบบ
ค่ะ
modern antique ซึ่งก็มีห้องน้ำในตัวแล้วก็โซนแต่งตัวให้เรียบร้อยถามปรางว่าหลังนี้เหมาะกับใครปรางก็คิดว่าเหมาะกับทุกคนค่ะเพราะว่าสวยขนาดนี้และพร้อมอยู่สุดๆหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่กันได้เลยค่ะ
พีค ร้อย ค่ะ
ในราคาขายเพียง หกสิบสอง ล้าน แต่ถ้าอยากเช่าเราก็ให้เช่านะคะ
บาท
เพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทรีบหน่อยนะคะ
ค่ะ
หลังนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนความคุ้มค่าของบ้านที่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
นอน
และการดีไซน์ที่สวยจัดเต็มรีบนัดมาดูกันนะคะ
มาก